เรื่องเสียงระนาดอาถรรพ์ที่ตึกเก่า ทุกเย็นหลังเลิกเรียน ผมต้องเดินผ่านตึกดนตรีไทยเก่า ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนน่าขนลุก แต่วันนั้นขณะที่แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ทันใดนั้นเสียงระนาดเอกก็ดังแว่วออกมาจากห้องบนชั้น3มันไม่ใช่ทำนองที่อ่อนหวาน แต่เป็นจังหวะรัวที่ดุดันและรวดเร็วราวกับคนตีกำลังโกรธแค้นอย่างรุนแรง ผมหยุดยืนนิ่ง ลมเย็นวูบหนึ่งปะทะเข้าที่หน้าพร้อมกับกลิ่นดอกปีบที่โชยมาอย่างประหลาด ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีต้นไม้เลย ด้วยความสงสัยผมจึงตัดสินใจแหงนมองขึ้นไปที่หน้าต่างไม้ผุๆ แสงสลัวสุดท้ายของวัน เผยให้เห็นเงาร่างผอมโซในชุดไทยสีซีดกำลังรัวไม้ระนาดอย่างบ้าคลั่ง จังหวะสุดท้าย เสียงระนาดหยุดกริบลงทันที ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมา ใบหน้าขาวซีดไร้ดวงตา จ้องเขม็งลงมาที่ผม พร้อมรอยยิ้มที่ฉีกกว้างถึงใบหู ผมนึกขึ้นได้ทันทีว่า นั่นคือห้องที่ครูสอนดนตรีเคยผูกคอตายเมื่อหลายปีก่อน ผมออกแรงวิ่งหนีไม่คิดชีวิต ทิ้งไว้เพียงเสียงระนาดที่เริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้งในความมืดมิด